เข้าแล้วเวก้ามี stack เรานะครับ
領域展開。
นั่นติ กลางอาณาเขตแล้วตอนนี้เพื่อน โอ้ยเฮียซีเวียเป้าหมายชัดเจนมากแฟดออกก่อนเลย อ้าวระวังหมาดุเรียบร้อย ตอนแรกเป็นฝ่ายล่าตอนนี้โดนล่าซะเองมึงจะมาล่าความตายได้ยังไงวะฮะ Ayo what's up สวัสดีครับวันนี้พบกับแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้สดร้อนๆนะครับอย่าง Kindred Lamb and Wolf นะครับใช่ปะวะฉายานี้น่าใช่แหละก็เป็นแชมเปี้ยนประเภท jungle นะครับโดยจุดเด่นของแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยอยู่ที่การ mark หัวศัตรูด้วย skill passive อันนี้เห็นไหมก็เมื่อกด mark หัวไปศัตรูก็จะเห็น mark ใช่ไหมแล้วเมื่อเราฆ่าได้ก็จะเก็บ stack นะครับเป็น passive ตัวเองก็จะเพิ่มเอ่อโบนัส เอ ดี เมื่อ auto นะประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดซึ่ง ผมไม่ทำคลิป preview skill หนึ่งนาทีอีกแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับก็รู้สึกว่าตัวละครมันจะ damage ขาดขาดเกินเกินในคลิป preview นะผมไม่แน่ใจว่าพอเล่นจริงแล้วมันจะเก่งไหมแล้วก็เรื่องฟาร์มเนี่ยไม่รู้จะเร็วแค่ไหนก็มาลองดูกันในเกมว่ามันจะเก่งมากมายแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ โอเคผมว่า ไอ้เชี่ยแม่งแฟดเฉยเลยว่ะเฮ้ยซิกแซกเวก้า โอ้โห คุณพ่อคุณแม่บัฟกูกลับบ้านเลยเฮียเจออย่างเงี้ยหมดไฟ หัวตัวเบลเลอร์ อุ้ยแล้วมาขึ้นแล้วเจอ Kindred ตรงนี้โอ้โห อร่อยแน่อย่างนี้มันจะเล่นตัวเดียวกันไม่ได้นะเว้ยเชี่ย โอ้โหไม่ตายจริงเหรอ อืมโดดยิงเลยโคตรโหดกระเหย่งยิงโคตรโหดกระโดดยิงของจริงโอ้โหแล้วมาเต็มเลยเฮ้ย นี่ผมจะกลางอาณาเขตเดียววะโอ้โหคิดช้าไปแล้วไอ้เชี่ยเวก้าแม่ง แต่ว่ายังได้อยู่เพื่อนมา โอ้โห Kindred แม่งหลอยมังกรอยู่ปะวะ ส่งหนีแน่นอนไอ้เชี่ยแล้วมึงโดนกูหลอยคืนไงฮะ โอ้โหแล้วเวก้ามาอีกถ้าชีวิตจะลำบากลำบนขนาดนี้กูไม่เล่นก็ได้นะ Kindred อะไอ้เหี้ยจับแพ้เข้ากรงอีกไม่แพ้หรือแกะนะ ลุยเพื่อนต้องมาลูลูนะครับจังหวะนี้ ได้ stack ฟรีไม่ต้องกลัวเพื่อนกูมีกลางอาณาเขต
領域展開。
มูเรียลคูโจเชี่ยกูไม่ใช่โกโจซาโตรุไอ้สัตว์ กูเจอกู Kindred ซาโตรุ อืม เอาเปล่าซีเวีย โอ้แล้วคุณกล้าใส่ผมแสดงว่าคุณมั่นใจมากว่า damage คุณแรงใช่ไหมฮะผมแชมป์ใหม่นะครับ หนึ่งสอง ไม่ตายไอ้เหี้ยจริง รู้สึก damage มันก็ไม่ได้เยอะมาก มันค่อยๆตอดมากกว่าค่อยๆไข แต่ก็ดูจะเก่งอยู่นะอาจจะอยู่กับเรื่อง stack ด้วยเป็นส่วนใหญ่ อาจจะ stack เยอะแล้วอาจจะเก่งก็ได้นะครับ เอาดูกันอีกทีนะ ก็ผมจะขึ้นเป็น build Triforce นะเพื่อเอาไว้ไล่ศัตรูผมรู้สึกว่า ใน fight มันจะเดินช้าไปนิดนึง ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเก่งไม่เก่งยังไง โอเค แล้วเหมือน mark ศัตรูที่เก็บได้ของผมจะขึ้นตรงหลุมไก่นะตรง raptor ก็จะดูว่า Kindred จะมาไหมแล้วมาจริงว่ะไอ้เชี่ย โดน bomb ไล่มา เชี่ยเขาหิว stack อยู่นะเนี่ยคนเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ไปอยู่กลางแล้วไอ้เหี้ยวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ย เร็วอะไรขนาดนั้นอุ้ย ผมสัมผัสได้ว่ามันจะมาวะ
Oh yeah, Mister Krabs.
อ้าวเฮ้ยเซนกูแรงจริงๆหิวแจกเหรอเจ๊น้องสาวจะไปไหนครับ อืมหนึ่งคนสองหมากูวิ่งหมาเหมือนกันเอ้ยเวก้าแปดมาไปไอ้เหี้ย โอ้โหเชี่ยไอ้ทองมันสับใครวะนะสับเช็คเหรอฮะไม่ต้องกลัวเพื่อนผมมีกลางอาณาเขต นี่ไงแล้วกูกลางอาณาเขตไปรีบกูก็ไปตายสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วสมัยรีบก็ไม่ได้ไงกูละเบื่อจริงๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูแหละคนที่ฆ่าเพื่อน รีบมันไม่ตายเพื่อนเลยไม่ถอยปะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ห้าวอะไรอะฮะโอ้กูรู้แล้วมันห้าวอะไรมันมีกลางอาณาเขตนี่เอง ว่าน่าจะแกงได้นะผมล็อกหัวไอ้ถอกไปเลยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าดูตัวแม่งอึดไงไม่รู้ แต่ว่าหนึ่งสอง exactly ว่าต้องตายปะวะไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยอย่างนี้ยิงเข้าเป็นน้ำโอ้ไม่รอด แตกฟรีอีสปอร์ต โอเคเดี๋ยวเรา ลงไปกลางต่อเฮ้ยแต่ว่าปล่อยลิฟต์บนกัน เหมือนกลางจะมีเหลือง กูไอ้เหี้ยไป Kindred มันวิ่งเหมือนคนพิการเลยวะอุ้ยบูลลี่ปะเนี่ย นี่ไงบูลลี่เวก้ามาก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหรักรู้สวยจัดโดดหนีเลย โคตรโหดกระโดดยิงของจริงตัวนี้ อุ้ย ซีเวียหลุดปะเนี่ยมันมาอยู่ล่างคนเดียว แล้ว stack ของเราขึ้นตรง buff แดงเราอะวิธีดู stack มันจะขึ้นยังไงก็คือแบบว่าถ้าเป็นจุดสีแดงตรงพวกแคมป์ป่าเราก็คือ stack Kindred ฝั่งตรงข้ามนะครับส่วนของเราจะเป็นสีฟ้าของฝั่งตรงข้ามเนาะของเราตอนนี้เราจะขึ้นอยู่ที่หลุมไก่นะ แต่ว่าตอนนี้จะลาด Kindred โชว์โอ้โห smooth จริงๆเลยว่ะกูเนี่ยเรื่องลาดแม่นมาก แต่ลาดคิวไม่พอกลัว buff ฟ้าต่อด้วยไงอ้าวแล้วอยู่ด้วยของฟรีอีสปอร์ตอร่อยเลยตอนนี้ ที่เราแม่งวุ่นวายชิบเป่งกับการที่ buff ฟ้า buff ฟ้าที่ buff แดงของมันเนี่ยมี stack กูไงประเด็นเฮ้ย เอ้าอย่างนี้รอดยากอะเนี่ย no flash ปะเนี่ย มันหลอกกูโอ้โหแล้วไม่ถึงด้วย เชี่ยแล้วเพื่อนกูตายฟรีอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ว่าตัวหลังนี่แม่งน่ารำคาญว่ะสองเตี้ยนี่จะเอาไงวะฮะ ไอ้เหี้ยพวกส่วนสูงไม่ถึงกำหนดเอ้า อีกก็จะหาว่ากูบูลลี่ไงไอ้เหี้ยทอกโอ้โห โอ้โหมันเหมือนผมยิงไม่เข้าเลยวะ มันดูไม่เจ็บไม่คันสักนิดเลยอะ หรือตัวกูเบาเหรอหรือไงหรือมันอึด โอ้โหรัก Kindred วูบ นี่ผมว่าจะลองตีบอลลอนดูอะ แต่ว่าเพราะว่าแตะมันขึ้นบอลลอนแต่ว่าเพื่อนบวก เฮ้ย อุ้ยเอามันกดอะมูเดลคูโจไปแล้วอย่างนี้โดนกูสวนมาเนี่ยเรียบร้อย เราไม่ได้ฆ่าแต่ว่าแตะมันขึ้นอยู่อะแสดงว่า ขอแค่ assist ก็ได้มั้งอย่างนี้ผมอยู่อยู่แคมป์ป่าแล้วกดแบบเลนบนจะฆ่าได้แล้วผมกด passive เด้งไปล็อกหัวเขานี่ผมจะได้แบบ stack ฟรีป่ะวะ อย่างนี้มันจะง่ายปะหรือไม่ได้ต้องว่าต้องเอาตัวเข้าไปยิงด้วยทำ damage ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยลองอีกทีแล้วกัน อุ้ยเชี่ยรักรู้ได้ยังไงวะแม่นชิเป่งอุ้ย buff ตัวใหญ่ได้ไงอ่ะมันก็ไม่รอดอยู่ดีเปล่าวะฮะ อ้าวอ้าว รอดไงอ่ะ ได้ไงครับเอ้าจริง กด ulti ไหมเพื่อนฮัลโหล มาฟ้าอีกแล้วของฟรี เฮ้ยดักตบหัว Kindred ดีกว่าตัวเดียวกันเหรอเจ๋งแค่ไหนวะไอ้เชี่ยระวังหมากัดนะครับอืมหมาดุแถวนี้บอกเลย เข้าพุ่มไม่เข้าท่าเบ้าหน้าไม่เข้าที่เชี่ยกูนี่แม่งเน้นคำคมจริงๆเลยวะ โคตรเสียวเลย เชี่ยแต่ว่าพอ late game แล้วตัวมันยิงแรงมากเลยนะ รู้สึกได้เลยว่าออกแนว burst burst เลย เรื่อง stack ด้วยแหละผมว่า ไม่มีคน อุ้ย ตรงนี้เต็มเลย เข้าแล้วเวก้ามี stack เรานะครับ อืมได้แล้วหนึ่งอุ้ย ulti กลางอาณาเขตแล้วตอนนี้เพื่อน โอ้ยเคียซีเวียเป้าหมายชัดเจนมากแฟดออกก่อนเลย อ้าวระวังหมาดุเรียบร้อย ตอนแรกเป็นฝ่ายล่าตอนนี้โดนล่าซะเองมึงจะมาล่าความตายได้ยังไงวะฮะ ผมว่าจะลองตีบาลอนดูนะ แต่ว่าขอเคลียร์ minion ก่อนดูดเลือดแป๊บๆผมรู้สึกว่ามันน่าจะไหวอยู่ดูจาก damage แล้ว นะนะคนเดียวนะ ต้องมาวัดดูอะไม่แน่ใจว่าจะเอาไง จะเอาไงคือที่อะไรจะไหวหรือเปล่า เปิดเลยแล้วกัน เปิดปู โอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องการอาณาเขตจริงๆเนี่ยไม่งั้นไม่ไหว โอ้โหแล้วบามันแข็งด้วยด้วยว่ะไอ้เหี้ยเลือดเหลือสิบห้าโอ้โห ดีนะ กูไม่ตายกันก่อนอะ เหี้ยจังหวะหวาดเสียว โอ้แม่สาวน้อยจะรีบไปไหนจ๊ะมาให้พี่สาวก่อนสิกลางอาณาเขตไปดิพี่ก็กลางได้เหมือนกันแต่ว่าพี่เขาเรียกว่าซอนย่าไงน้อง ตัวทองเหมือนกัน โอ้โหเหี้ยมาแค่นี้เลยเล่นง่ายจังวะ ทำตั้งเยอะแม่งปาแค่ skill เดียวเอง อุ้ย Kindred อย่างนี้โดนกูกำแพงกำแพงเหี้ยอะไรกระโดดกำแพงยิง อืมอืม เรียบร้อยอุ้ยติดกองเวก้าโอ้ยเหี้ยกูแหวนไม่พ้นเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกือบวูบเหี้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเมื่อกี้ หน้ามืดเลย เวก้านี่มันเป็นตัวที่ผมแบบเกลียดเขาท็อปของเกมตลอดไปจริงๆว่ะไอ้เชี่ยกงแม่ง cooldown เร็วเกิน น่าเบื่อชิบเป่ง หุยเพื่อนไล่สวยมากครับแต่ว่าต้องรอกงหมดกันนะ ผมไม่ผ่านกง ผ่านตลอดตอนนี้ อืม กูไล่เวก้าก่อนแล้วกูไม่สนคนอื่นอ่ะกูหมั่นไส้แม่งเนี่ยไอ้เตี้ยไปไหนวะฮะ มันจะสู้กับคนที่มีหมาแล้วก็มังกรได้ยังไง แล้วแพทิออน กระโดดซัดหน้า Kindred ไปแค่ความตายก็ไม่สามารถลอดเงื้อมหอกได้วะเฮ้ยกลางอาณาเขตโชว์ตีป้อมแต่ว่ากูกลางอาณาเขตตรงนั้น ก็ จบแล้วครับสำหรับคลิปรีวิว Kindred ซึ่ง รวมแล้วเป็นตัวละครที่ เก่งนะผมว่าโดยความคิดส่วนตัวรู้สึกว่า อาจจะ tier A ถึง S อะไรก็ว่าได้ตัวละครมันฟาร์มเร็วอยู่แล้วก็เรื่องการ gank ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะแล้วก็มี ulti ทำให้ห้ามตาย ถ้าใน rank หลุดก็อาจจะมีป่วนกันบ้างแต่ก็อยู่ที่คนเล่นอยู่ดีนะผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่รู้สึกว่าตัวละครมันน่าจะแบกคนเล่นได้พอสมควร ซึ่ง เอ็ม วี พี อ่ะก็คิดดูแล้วกันก็ โดยรวมก็เป็นตัวละครที่ดีนะ รู้สึกว่าคุ้มค่าการตื่นเช้ามารีวิว ก็ damage ก็เยอะอยู่ถึงจะคิดว่ามันเบา โดยรวมก็น่าจะเป็นตัวที่ไม่ฝึกเล่นไม่ยากนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe นะที
Are you there, dear wolf?
I am, little lamb.
Are you sad?
I am.
What does it feel like?
A long hunt with no kill.